รู้ใจซื้อ FWD บริษัทประกันยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย เขาซื้อทำไม แล้วเขาซื้อได้ยังไง เอาเงินที่ไหนมาซื้อ วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money ครับเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ครับที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนครับใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากกดนะเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราในอนาคตนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นกำลังใจที่ดีมากกับผมเลยนะครับข่าวมาแรงของวงการประกันภัยล่าสุดในช่วงนี้เลยก็คือข่าวที่ว่ารู้ใจประกันภัยปิดดีลครับซื้อ FWD ประกันภัยซึ่งก็ทำให้หลายๆคนงงไปตามกันนะครับว่าซื้อทำไมนะซื้อเพื่ออะไรนะครับแล้วซื้อได้ยังไงซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องเล่าก่อนนะครับว่ารู้ใจประกันภัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่บริษัทประกันเขาเป็นโบรกเกอร์ประกันภัยนะครับหรือว่านายหน้าที่เอาแผนประกันจากบริษัทประกันเนี่ยมาขายให้เรานั่นเองนะครับแต่ที่เขาโปรโมตตัวเองในชื่อรู้ใจหรือว่ารู้ใจประกันภัยที่หลายๆคนเรียกติดปากกันเนี่ยเพราะว่าเขาไปจับมือกับบริษัทประกันภัยครับเพื่อที่จะออกแผนประกันแบบพิเศษที่ขายได้เฉพาะที่รู้ใจที่เดียวเท่านั้น หลายๆคนจะเห็นว่าเอ้ยไอแผนแบบรู้ใจเนี่ยต้องซื้อที่รู้ใจเท่านั้นนะไม่เหมือนโบรกเกอร์อื่นๆที่แบบเอ้ยซื้อกับโบรกเกอร์ไหนก็ได้แต่อันเนี้ยต้องซื้อที่รู้ใจเท่านั้นนะครับมันก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปว่าเอ้ยรู้ใจเป็นบริษัทประกันหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วตามกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยรู้ใจไม่ใช่บริษัทประกันนะครับทีนี้เนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะรู้ใจเขาก็คงไม่ได้อยากเป็นโบรกเกอร์ไม่ได้อยากเป็นนายหน้าหรอก เขาอยากเป็นบริษัทประกันมากกว่าจากการที่เขาไปจับมือกับบริษัทประกันเพื่อออกแผนประกันมาขายเองอะทำไมเขาถึงจะต้องไปจับมือล่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีใบอนุญาตในการขายประกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปพึ่งพาไปยืมจมูกของบริษัทประกันเนี่ยหายใจก่อนนะครับเพื่อที่เขาจะได้มาขายประกันแบบที่เขาอยากจะขายได้แล้วเราก็เห็นนะว่ารู้ใจเนี่ยพยายามโปรโมตตัวเองอย่างมากเลยนะครับทุกคนน่าจะเห็นแหละในโฆษณาทีวีนะครับบิลบอร์ดตามทางด่วนหรือว่าตามออนไลน์ก็ตามนะครับรู้ใจเนี่ยยิงโฆษณาหนักมากเลยนะคือเขาพยายามโปรโมทแบรนด์ของเขามาตลอดเลยให้คนจำได้จิงโจ้เนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นเขาพยายามที่จะโปรโมทแบรนด์ตัวเองซึ่งมันไม่ใช่นิสัยปกติที่โบรกเกอร์ประกันภัยปกติเขาทำกัน นะครับทำให้เราเห็นภาพบางอย่างว่ารู้ใจพยายามกำลังจะให้คนจดจำเขาให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เขาคงไม่ได้พยายามที่จะเทงบโฆษณาเยอะขนาดนี้ เพื่อที่จะเป็นแค่โบรกเกอร์ นะครับเพื่อที่จะกินแค่ส่วนแบ่งนายหน้า ไม่ใช่เลยเขาพยายามที่จะเป็นบริษัทประกันมานานแล้วแหละอาจจะมาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ทำไมเขาถึงไม่เปิดบริษัทประกันเองไปเลยล่ะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงที่เกิดประกันโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับกฎของคปภ.ในการเปิดบริษัทประกันภัยบริษัทใหม่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะมีความเข้มงวดนะมีความยากขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าโหก่อนหน้านี้ก็เดือดร้อนกันไปพอสมควรเลยนะครับซึ่งมันก็ลำบากรู้ใจแน่นอนนะครับว่าโห จะไปเปิดใหม่ก็เปิดไม่ได้ แล้วทำไงดี วิธีง่ายๆในการที่จะมีบริษัทประกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดใหม่ไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็คือใช้เงินแก้ปัญหา ซื้อบริษัทประกันที่มันมีอยู่แล้วซะเลยนะฮะ มันก็เลยมาถึงจุดที่ทุกๆคนเห็นนั่นแหละนะครับว่ามีการเข้าซื้อ FWD ประกันภัย ทีนี้ขยับมาที่ฝั่ง FWD กันบ้างครับ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ FWD มากกว่ารู้ใจด้วยซ้ำไปใช่ไหม ซึ่งมันก็น่าจะเป็นความงงของทุกคนนะว่าเฮ้ยทำไมบริษัทที่ชื่อดังกว่าถึงยอมขายให้บริษัทที่อาจจะชื่อดังไม่เท่านะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า FWD เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น สอง บริษัทย่อยๆ ฝั่งหนึ่งคือบริษัทที่ทุกคนรู้จักกันดีคือ FWD ประกันชีวิตนะครับ ก็คือขายประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ซึ่ง FWD ประกันชีวิตเนี่ยมีมูลค่าเนี่ยติด top สามเลยของบริษัทประกันชีวิต ใหญ่มากๆเนี่ยแหละก็ที่ทุกคนรู้จักกันนี่แหละนะครับ แล้วก็ล่าสุด FWD ประกันชีวิตเพิ่งไปซื้อ เอส ซี บี Life มาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพบ้างนะฮะ ซึ่งอันนี้คือบริษัทแรก FWD ประกันชีวิต แต่ว่ามีอีกบริษัทหนึ่งนะครับคือ FWD ประกันภัย ซึ่ง FWD ประกันภัยเนี่ยก็จะเน้นขายประกันรถยนต์ ประกันเดินทาง ประกันอัคคีภัย ประกันบ้านแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าขายประกันเนี่ยคนละกลุ่มกัน ซึ่งถ้าจะทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ในปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเนี่ย บริษัท FWD ประกันชีวิตเนี่ยมีรายได้ทั้งปีนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท ส่วนบริษัท FWD ประกันภัยเนี่ยมีรายได้ทั้งปีอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และสำหรับรู้ใจประกันภัยเขามีรายได้ปี สองห้าหกห้า เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาท อ่า ซึ่งเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเดาออกนะว่าฝั่งที่รู้ใจเข้าไปซื้อกิจการก็คือ FWD ประกันภัย ที่ดูว่ามีมูลค่าหรือว่ามีรายได้เนี่ยไม่ได้สูงเท่ากับฝั่งของประกันชีวิตนะครับ รู้ใจก็เลยเข้าไปซื้อกิจการหรือว่า take over มาได้นะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วรู้ใจซื้อทำไม ก็จริงๆก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นนั่นแหละนะครับ จากการวิเคราะห์ของ PricezaMoney เองเนี่ยนะครับ ก็จริงๆหลักๆมีสองข้ออ่ะข้อแรกก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ารู้ใจประกันภัยเขาอยากจะเป็นบริษัทประกันมานานมากแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเปิดบริษัทประกันใหม่ได้เนื่องจากความเข้มงวดกฎต่างๆ ความยุ่งยากอะไรก็ตามของหน่วยงานที่เขากำกับดูแลนะครับ อย่างคปภ.นะฮะ ซึ่งการซื้อกิจการ FWD ประกันภัยในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เขามีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจประกันภัยอย่างถูกต้องเลยนะฮะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาไม่ต้องพึ่งพาบริษัทประกันภัยไหนเนี่ยให้ออกแผนประกันให้เขาอีกต่อไปแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะออกแผนประกันเอง เคลมเอง รู้ใจเป็นบริษัทประกันแล้วตอนนี้นะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งครับที่รู้ใจเนี่ยซื้อ FWD ประกันภัยนะครับ เพราะว่าเขาจะสามารถนะครับขยาย ผลิตภัณฑ์ประกันภัยของตัวเองไปได้อีก ปัจจุบันเนี่ยประกันภัยของรู้ใจเนี่ยนะครับก็จะมีแค่ประกันรถยนต์เนาะแล้วก็อีกอันนึงเป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับก็มีแค่สองตัวนี้ แต่การที่ได้ FWD ประกันภัยเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะทำให้สินค้าประกันภัยของรู้ใจเนี่ยขยายออกไปได้อีก อนาคตเนี่ยเราเห็นแน่ๆแหละรู้ใจประกันภัยเนี่ยประกันเดินทางมาแน่ๆแหละหรือว่าประกันอัคคีภัยนะครับประกันบ้านมาแน่ๆนะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้าอย่างเราๆเนาะการที่มีบริษัทประกันภัยใหม่เข้ามาอยู่ในตลาดเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะรู้ใจประกันภัยเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นบริษัทประกันแนวใหม่เนาะราคาไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็กำหนดเบี้ยประกันเนี่ยตามอายุของผู้ขับยิ่งอายุมากยิ่งราคาถูกนะครับส่วนถ้าเกิดว่าอายุน้อยต่ำกว่าสามสิบเนี่ยราคาอาจจะแพงนะครับหรือว่าเขาอาจจะไม่รับเลยก็มีการเลือกผู้ขับด้วยนะครับพอมีการเลือกผู้ขับแบบนี้ราคามันถูกแบบถูกมากเลยนะถูกกว่าที่อื่นค่อนข้างเยอะเลยทีนี้มันก็จะทำให้บริษัทประกันอื่นๆเนี่ยตื่นตัวแล้วล่ะนะครับว่าทุกคนก็จะต้องขยับเฮ้ยมีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างรู้ใจประกันภัยขึ้นมาแล้วพอการแข่งขันมันยิ่งดูเดือดขึ้นเนี่ยนะครับผู้บริโภคอย่างเราเราก็จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนเลยนะครับราคาถูกลงมีประกันให้เลือกมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าทุกคนอยากลองเปรียบเทียบประกันของรู้ใจประกันภัยเนี่ยว่ามันถูกจริงไหมนะครับก็ลองเข้าไปเปรียบเทียบได้ที่ PricezaMoney ได้เลยนะเปรียบเทียบรู้ใจประกันภัยกับบริษัทอื่นๆนะครับว่าราคาเนี่ยมันถูกจริงไหมนะครับเหมาะกับเราหรือเปล่าก็แวะเข้าไปได้เลยนะที่ money dot priceza dot com นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาปรึกษาเราก็ได้นะครับที่ ไลน์ at PricezaMoney ก็ได้เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับการที่รู้ใจเนี่ยซื้อ FWD ประกันภัยเรียบร้อยแล้วมีความคิดเห็นยังไงครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากกดนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ